ช่วงเรื่องเด็ดทางบ้านในค่ำคืนนี้ ทีมงานของเราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดอ่างทองครับ เพื่อไปพิสูจน์อิทธิปาฏิหาริย์ของน้ำมนต์หลวงพ่อขาวที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าสามารถรักษาโรคและอาการเจ็บป่วยต่างๆของชาวบ้านได้ เรื่องราวนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ติดตามเรื่องเด็ดทางบ้าน ช่วงนี้ครับ
เพราะว่าคนเป็นอะไรก็หายหลายอย่างเลยครับ
เจ็บตามเนื้อตามตัวอะไรพวกนี้มีไข้โรคประจำตัวเงี้ยเขาก็มาเอาน้ำไปแล้วก็อธิษฐานกินมั่งอาบมั่งเขาก็หายกันก็มาเล่าให้ฟังเยอะ
จากเสียงร่ำลือถึงปรากฏการณ์ที่น่าอัศจรรย์ ณ วัดโพเอน จังหวัดอ่างทอง เมื่อทางวัดได้มีการขุดหลุมเพื่อลงเสาในการต่อเติมมุกหน้าและหลังประตูโบสถ์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้าน เมื่ออยู่ๆหลุมที่ขุดกลับมีน้ำซึมขึ้นมาจนกลายเป็นบ่อน้ำ ทั้งๆที่ขุดลึกลงไปแค่หนึ่งเมตรครึ่ง
ที่แห่งนี้มันเป็นวิหารเก่า เป็นวิหารเก่ารกร้างมานานแต่เป็นร้อยร้อยปี เสร็จแล้วก็มีคนจีนคนหนึ่งชื่อกงตู แกก็เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แกก็มาถากถาง พอถากถางแล้วก็จะเห็นแนวกำแพง พอต่อจากนั้นมาไม่กี่ปี ทางกรรมการวัดเจ้าวาดก็มีความประสงค์ที่จะสร้างโบสถ์ขึ้นมา ในช่วงนั้นผมก็ได้มาพบกงตูที่บริเวณโบสถ์แห่งนี้ ท่านก็ได้บอกกับผมว่าอัวนามาสร้างมาทำความสะอาดที่บริเวณโบสถ์แห่งนี้อัวนอนกลางวันได้ยินน้ำไหลจอกๆปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบก็ฝั่งลูกนิมิตมีการขุดลงไปข้างล่าง ขุดลงไปลึกก็ไม่เจอน้ำ จนกระทั่งมาถึงวันที่ทางวัดมีความประสงค์ที่จะต่อมุกโบสถ์พอช่างมาขุดหลุมที่หนึ่ง พอมาขุดหลุมที่หนึ่งน้ำขึ้นมาเอ๊ะขุดไม่ได้ไปขุดหลุมที่สองน้ำขึ้นอีก ขุดหลุมที่สามที่สี่น้ำขึ้นอีก ผมก็ไม่สนใจอะไรพอน้ำขึ้นมาผมก็นึกถึงไปเมื่อสามสิบเก้าปีที่แล้วที่กงตูเนี่ยคนจีนเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่า เคยได้ยินน้ำไหลจอกๆที่ใต้โบสถ์ผมก็นึกขึ้นมาได้ก็มาเล่าให้กับเจ้าวาดฟังแล้วก็มาเล่าให้กับพี่น้องประชาชนแถวโพเอนเนี่ยได้รับทราบ
ข่าวคราวที่แพร่สะพัดออกไปทำให้ชาวบ้านเชื่อว่านี่คือน้ำมนต์จากหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปเก่าแก่ที่ชาวบ้านเคารพศรัทธา หลวงพ่อได้มาแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เพื่อช่วยให้ชาวบ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
หลวงพ่อขาวศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
ผมเคยอ่านอ่านประวัตินะ มีเกจิประมาณร้อยแปดกว่ารูปมาร่วมตอนฝังนิมิตชาวบ้านแถวเนี้ยเขา เป็นคนทำงานอยู่เทศบาลนะนะเขาไปทำตัดกิ่งไม้แล้วไอ้สายไฟมันพลาดแล้วเขาโดนไฟช็อต ตกมาก็ไม่เป็นไรเดินได้สบายที่คอเขาคล้องหลวงพ่อขาวไว้
ที่สังเกตคือมีคนมาบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อที่นี่มากโดยเฉพาะเรื่องการไปทำงานที่ต่างประเทศจะสำเร็จทุกคนไม่มีการหยุดเว้นเลย ทุกวันนี้มีละครทุกวัน
นอกจากปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อขาวที่ทำให้เกิดบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้ว หลายคนที่ตักน้ำไปดื่มกิน บ้างก็นำไปอาบ ไปแช่ แล้วก็ต้องพบกับความประหลาดใจ เมื่อพบว่าอาการป่วยต่างๆ ค่อยๆทุเลาลง บางคนถึงกับหายเป็นปลิดทิ้ง นี่จึงยิ่งตอกย้ำความเชื่อของชาวบ้านมากขึ้น
คอเนี่ยแงะไม่ได้ ก็ต้องนั่งอยู่เงี้ย แข่งไม่ได้ ไปก็ต้องไปทั้งตัว ก็ไม่ทราบเหมือนกันนอนนอนอยู่มันก็เป็น นี้ลูกสาวบอกว่าแม่ เขาขุดบ่อน้ำที่วัดก็เจอน้ำเดี๋ยวหนูไปเอามาให้แม่อาบ ก็อาบแล้วก็หาย
จะเกี่ยวกับน้ำหนักแต่น้ำหนักผมจะอยู่ที่ร้อยฝ่า แล้วก็ถ้าเดินมากๆหรือไปกระโดดข้ามอะไรนะจะอักเสบที่ข้อขา ต้องต้องพึ่งยาประจำ หมายถึงว่าทีแรกก็คิดว่าเป็นเกาต์แต่ไปตรวจแล้วก็ไม่ใช่ คือจะบวมเป็นคล้ายๆเส้นจะบวมแล้วก็จะไม่สามารถจะเดินได้ ก่อนนั้นก็ ต้องพึ่งยาประจำแล้ว ผมก็อาราธนาบอกคุณพระคุณเจ้าแล้วก็หลวงพ่อในโบสถ์ แล้วก็บอกว่า ก็ขอถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงก็ขอให้ทุเลาหรือหาย จะเป็นอุปทานหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้ว ก็จะปกติ กระโดดข้าม ล่องข้ามอะไรก็ ไม่เป็นไร ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์นะ
นอกจากความเชื่อที่ว่าการเกิดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นปาฏิหาริย์จากหลวงพ่อขาวแล้ว ผู้คนอีกจำนวนหนึ่งยังมีความเชื่อว่านี่คือการแสดงตัวของพระยานาคราช ที่มีความศรัทธาต่อหลวงพ่อขาวและต้องการมาช่วยปัดเป่าความทุกข์ให้กับชาวบ้านละแวกนี้
แหล่งน้ำเนี่ยพอดีมันเกิดขึ้นในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์เขาก็พูดกันไปต่างๆนานาว่ามาจากบุญบารมีของหลวงพ่อขาวในโบสถ์เพราะหลวงพ่อขาวองค์เนี้ยอยู่คู่กับวิหารเก่ามานานบางท่านก็ฝันเห็นพญานาค เห็นงูเยอะหลายคนที่ฝันก็มาเล่าสู่กันฟัง
เมื่อพญานาคอยู่ที่ไหนต้องมีน้ำที่นั่นผมเชื่ออย่างนั้นและตอนนี้ท่านประทานน้ำมาเพื่อเอามาช่วยสร้างโบสถ์ผมยังไม่ตัดสินใจอะไร ด้วยตัวเองผมก็ไปปรึกษาคนที่มีเขามีความรู้มีฌานมีญาณที่เขาปฏิบัติธรรมให้เขามานั่งเพ่งดูที่โบสถ์เลย เขาก็เห็นว่า เป็นวังพญานาคนะข้างล่างมีพญานาคมากมายก็คือหลวงพ่อขาวเนี่ยเป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอายุเก่าแก่มากซึ่งชาวบ้านก็นับถือพญานาคก็นับถือพระและบังเอิญใต้ล่างนี่ก็เป็นเขาว่าเป็นวังนั่นนะท่านก็เหมาะเลยที่จะมาช่วยเหลือกันช่วยเหลือหลวงพ่อขาวช่วยเหลือประชาชนที่มาขอความช่วยเหลือ
ความเชื่อที่เกิดขึ้น ทีมงานเรื่องเด็ดจากทางบ้านคงไม่ขอลบหลู่หรือท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนะครับแต่เราเพียงแค่ลองตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่น้ำเหล่านี้จะมีที่มาจากการขุดไปเจอน้ำในระดับชั้นผิวดิน
เวลาแถวชาวบ้านตอนนี้มันแล้งใช่ไหมเขาก็จะขุดบ่อบาดาลอ่ะสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตร แต่ไม่เคยเจอน้ำสักหยดแต่ที่เนี้ยขุดเพื่อทำทำเสาบ่อเม็ดเดียวกับน้ำขึ้นมาเป็นศอกเลยซึ่งมันไม่ไม่น่าเป็นไปได้เพราะอยู่ที่เนินที่สูง
เมื่อทีมงานลองเปลี่ยนข้อสันนิษฐานใหม่โดยตั้งสมมุติฐาน จากอาณาบริเวณของพื้นที่วัดที่ตั้งอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เราจึงตั้งข้อสังเกตว่า นี่ อาจเป็นเพราะระดับน้ำในคลองที่หนุนขึ้นมา จนทำให้เกิดน้ำซึมในบ่อ
เป็นไปไม่ได้เพราะน้ำในคลองหน้าวัดนี่ก็ต่ำฝ่าไม่รู้กี่เมตรเลย ต่ำฝ่าเป็นสี่ห้าเมตรเลยต่ำฝ่าบริเวณโบสถ์เนี่ยน้ำที่ไหนจะซึมส่วนขึ้นมาได้
ถ้าหากน้ำในคลองไม่ได้หนุนซึมขึ้นมาถึงวัด แล้วต้นกำเนิดของน้ำในบ่อนี้ จะมีที่มาจากแหล่งใด หรือจริงๆแล้ว อาจเกิดจากแนวท่อประปาที่ฝังอยู่ในบริเวณวัดเกิดรั่วซึม
อีกประเด็นหนึ่งเรื่องน้ำประปาเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเราได้ปิดก๊อกทั้งหมดที่บริเวณใกล้ๆนี้บางคนว่าน้ำซึมเข้ามานะมิเตอร์ไม่หมุนแสดงว่าน้ำ รั่วไหมไม่รั่ว
น้ำประปาถ้ารั่วเราต้องเห็นตลอดจากบ้านที่ผมอยู่ใกล้ๆวัดเนี่ยผมจะวิ่งไปในไร่ประมาณกิโลหนึ่งท่อเมนประปาก็จะเลาะชายถนนไปเรื่อย ถ้าท่อเมนซึมดินก็จะชื้นบริเวณนั้นผมก็จะบอกให้ช่างประปามาแก้อยู่ตลอด
แม้จะยังหาคำอธิบายไม่ได้ว่าน้ำทั้งแปดบ่อนั้นมีที่มาจากไหนอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่รายการเรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำค้นพบนั่นก็คือ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยวัดก็ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านและยังคงเป็นศูนย์กลางแห่งความเชื่อความศรัทธาและสิ่งเหล่านี้นี่เองนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องราวดีๆและ ปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้น <laughs>